สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดน ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำริศวิยกุลนะครับ
ครับ
เรามีข่าวสารสาระจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอนะครับ
ใช่ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
177 ประเทศทั่วโลกเลย
ครับ
ใช่ครับ สาระแรกเริ่มที่ประเทศอะไรครับคุณดำริศ
ครับไปที่ประเทศสิงคโปร์นะครับนายมารุต
ครับ
จิตรปฏิมาเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นะครับได้ไปร่วมงานฉลองตั้งชื่อแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับและก๊าซธรรมชาติที่บริษัทคลิปเปลเฟลนะครับสิงคโปร์นะครับ แท่นทั้งสองแท่นนี้ก็ชื่อ Transocean Sam Driller แล้วก็ Transocean Andaman นะครับซึ่งบริษัท Transocean จดทะเบียนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าจ้างให้สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ บริษัทเชฟรอนนะครับจะเช่าและก็นำแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติดังกล่าวนะครับทั้งสองแท่นนี้มาปฏิบัติงานในอ่าวไทยของประเทศไทยครับ
ครับผมครับสาระที่2นะครับกลับมาที่ประเทศไทยครับนางนนทพันธ์ประทีปอุษานนท์นักการทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับและนางสาวรังสิมาโอฬารริกบุตรนักการทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้เข้ามารับการอบรมการทำหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ระยะที่2นะครับเพื่อให้บริการคนไทยในต่างประเทศแบบติวเข้มนะครับสำหรับชาวไทยในประเทศอิตาลีและประเทศสวิตเซอร์แลนด์จะได้ต่อบัตรประจำตัวประชาชนได้ประมาณกลางปีนี้นะครับ
ครับคือในเรื่องของการทำหนังสือเดินทางด้วย
ครับ
ระยะใหม่ซึ่งเป็น e-passport ระยะใหม่
ครับ
แล้วรวมทั้งการต่อบัตรประชาชนด้วย
ใช่ครับก็ฝากทักทายพี่นนทพันธ์ด้วยนะครับ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับผู้ใจบุญนะคะซึ่งเป็นชาวต่างชาติแล้วแฟนเป็นคนไทยนะคะมิสเตอร์ฮาวเวิร์ดแล้วก็คุณขวัญตาวินิอาต้านะคะซึ่งเป็นประธานกรรมการในการก่อสร้างสวนธรรมสัมมาทิฏฐิค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอยากจะให้คุณตุ๊กตานะคะเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาเป็นไปว่าเรามาสร้างสวนธรรมแห่งนี้ค่ะ
เริ่มแรกเลยเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ ได้รวมตัวกันชุมชนได้รวมตัวกันค่ะเผอิญณขณะนั้นคุณฮาเวิร์ดทำงาน real estate อยู่ค่ะ เธอมาเจอที่นี่
อืม อืม
ก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อสุธีโลค่ะ
อืมค่ะ
ท่านก็เลยพากันมาดูที่นี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้เมตตามาที่นี่ด้วยค่ะ
อื
ท่านก็ได้ปรารภว่าเหมาะสมในการที่จะเป็นวัดวาในวันข้างหน้าค่ะ
ค่ะ แล้วภูมิใจไหมคะ ซึ่งเราเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นแบบว่าคนแรกๆที่ได้มีสวนธรรมแห่งนี้ แล้วก็ได้มีชาวไทยได้ร่วมกันมาทำบุญที่นี่ด้วย
ปลื้มใจดีใจมากค่ะ แล้วก็ทุกท่านให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งได้วัด แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องไปกู้เงินธนาคารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงถ้าชาวไทยหรือชาวไทยที่ชมรายการอยู่ทั่วโลกนะคะ ก็จะ อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็มาร่วมทำที่วัดแห่งที่สวนธรรมแห่งนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ทางรายการกราบขอบพระคุณนะคะมิสเตอร์ฮาวเวิร์ดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ แปลว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เพราะอะไรจึงตรัสเช่นนี้ ก็เพราะว่าเวลาเราให้ข้าวให้ของข้าวของนั้นเมื่อถูกใช้ไปแล้ว ก็อาจหมดสิ้นไป ถ้าให้ดอกไม้ไม่นานก็จะเหี่ยวแห้งไป ให้เงินให้ทองพอใช้หมดแล้วก็หมดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ธรรมะ คือให้ความรู้ ให้ความคิด ให้ความดีงาม ให้แรงบันดาลใจแก่คนอื่น แล้วสิ่งเหล่านี้มันไปสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตเขาให้ดีขึ้น สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้หายไป ตรงกันข้ามมีแต่จะทำให้คุณงามความดีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทำให้คนธรรมดากลายเป็นปัญญาชนทำให้คนโง่กลายเป็นคนฉลาดทำให้คนทุกข์กลายเป็นคนที่มีความสุขทำให้คนท้อกลายเป็นคนที่มีกำลังใจ การให้อย่างนี้แหละ ยิ่งให้จึงยิ่งพัฒนา พระท่านจึงว่าให้ธรรมะเป็นทานจึงชนะการให้ทั้งปวง
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านสมชัยจรณะสมบูรณ์ค่ะท่านเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าประวัตินิดนึงอะค่ะก่อนที่ท่านจะมาประจำที่เนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะมาที่นี่คือผมเป็น ลูกหม้อกระทรวงการต่างประเทศนะฮะตั้งแต่เข้ารับราชการตั้งแต่ปี 2520 ก็ ประจำอยู่ที่กรมสารนิเทศก็มีการติดต่อกับสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเป็นประจำ นะครับ อยู่ที่กรมสารนิเทศได้ 4 ปีก็ไปประจำการที่สถานทูตณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่านะครับ อยู่ที่พม่า 4 ปีก็กลับมาประจำการที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นก็ได้ รับตำแหน่งเป็นเลขานุการเอกนะครับ อยู่กรุงเทพอีก 4 ปีก็ไป ประจำการต่างประเทศครั้งที่ 2 ที่กรุงแคนเบราประเทศออสเตรเลีย นะครับ ตั้งแต่ปี 2530 ถึง 2533 นะครับ อยู่ที่กรุงแคนเบราครบ เทอม 4 ปีก็กลับมาเมืองไทย กลับมาเมืองไทยเที่ยวนี้อยู่นานหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าลูกเพิ่งเข้าโรงเรียนที่ประเทศไทย
ค่ะ
ก็อยู่เมืองไทยอยู่ 7 ปี นะครับ ก่อนที่จะออกไปประจำการ ครั้งที่ 3 ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม นะครับ อยู่กรุงฮานอยได้ 3 ปีก็ย้ายไป ที่สถานทูตไทยที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย นะครับ อยู่ในยุโรปอีก 5 ปี <coughs> ก่อนที่จะได้ รับ พระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ตั้งแต่ปี 2552 นะครับ ถึงปี 2555 แล้วก็ ประมาณ 3 ปีก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะอย่างเวลาจะไปประจำแต่ละประเทศเนี่ยค่ะท่านก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับสิ่งที่เรา นักการทูตทั้งหลายนะครับจะต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณีการเมืองการปกครองนะครับ แล้วก็ ความสัมพันธ์กับประเทศไทยว่ามีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีแนวทางวิธีการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ให้กระชับมั่นคงแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นอย่างไรครับ
เวลาคนไทยที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ยค่ะท่านอยากจะให้ข้อคิดอะไรไหมคะว่าต้องดูเรื่องกฎหมายของเขายังไงบ้าง
การที่มาอยู่ในต่างแดนเนี่ยก็ จะมี ปัญหาต่างๆมากมายนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง ทำให้ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจพบกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะฮะทั้งสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกับประเทศไทย สิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ชุมชนที่แตกต่างกันสังคมที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น คนไทยที่มาอยู่ในต่างประเทศนี่จะต้องเตรียมตัวที่จะรับสภาพเหล่านั้นนะครับ และโดยเฉพาะภาษาถ้าหากว่า
อืม
สามารถเรียนรู้ภาษาที่เราจะต้องใช้ในประเทศนั้นได้ ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะเข้าสังคม ในการที่จะ มีชีวิตอยู่ที่ดีในการที่จะ ไปไหนมาไหนได้สะดวกรวดเร็ว ข้อกฎหมายที่จะเกิดขึ้น นะครับ ก็ โดยปกติแล้วถ้าหากว่า เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืมค่ะ
ยกเว้นในบางกรณีที่มี คนเดินทางเข้ามาในลักษณะต่างๆกันนะครับ อาจจะอย่างที่สวีเดนเนี่ยจะมีเข้ามาเก็บ ผลไม้ป่านะฮะในหน้าร้อนแล้วก็อาจจะมีการ
อืม
ไม่ ทำตามสัญญาที่ทำหรือตกลงกันไว้
อืม
ทำให้เกิดปัญหาพิพาทระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
อืม
อันนี้สถานทูตก็จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้ที่ให้คนไทยได้สามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็
ค่ะ
สามารถทำงานครบตามกำหนดสัญญาแล้วก็กลับประเทศไทยได้ครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นข้อคิดดีๆจากท่านเอกอัครราชทูตไทยนะกรุงสต็อกโฮล์มนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะท่านขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ คุณอ้นมีข่าวอะไรครับวันนี้
ครับปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียครับนายศักดิ์ชัยและนางมาลีศิลาพร้อมด้วยนายฉลากโพพักและภรรยาได้จัดเลี้ยงส่งคณะครูอาสาสมัครจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ร้าน Alive ไทยนครซิดนีย์ก่อนเดินทางไปเมลเบิร์นและเดินทางกลับประเทศไทยครับ
ครับคนส่วนใหญ่ก่อนเดินทางกลับก็มักจะไปทัศนศึกษาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
กลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ก็ยังประชาสัมพันธ์งานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี จัดงานชะอำ Music and Love Festival นะครับ ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงวันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับวันที่ 20 กุมภาพันธ์พบกับการสาธิตการทำผัดไทยมัดใจคู่รัก การแข่งขันทำอาหารและฟรีคอนเสิร์ตจากคิตตี้กิฟสันและวงเพรสิเดนต์นะครับตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ก็เป็นงานที่สนุกงานหนึ่งเลยนะครับครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่
ครับ
thaioversea1@gmail.com ครับ
พร้อมวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะและรับชมได้ทางอีกทางหนึ่งครับ ทางช่อง Bangkok TV นะครับ ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน